ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะในช่วงนี้ยินดีต้อนรับกันด้วยค่ะเข้าสู่บูธกิจกรรมจากโฟร์โมสต์นั่นเองนะคะเอามาในช่วงนี้นะคะมาถึงรอบนาทีทองนาทีถูกค่ะ ปกติแล้วนะคะต้องซื้อสองแพ็คนะคะถึงจะได้แก้วโฟร์โมสต์หนึ่งใบแต่ตอนนี้ค่ะนะคะคุณลูกค้าซื้อหนึ่งแพ็คในราคาหกสิบสามบาทเออนะคะเป็นรสจืดนะคะหกสิบสามบาทจะได้หกกล่องนะคะฟรีแก้วหนึ่งใบนะคะตอนนี้คุณแม่รับเป็นหนึ่งแพ็คไหมคะ อ่านะคะอะไรคะ รสสตรอเบอรี่ได้ไหมเอ่ยทีมงานจ๋าเอาเป็นรสจืดนะคะคุณแม่คะขอเป็นรสจืดเนาะอ่า ได้ค่ะโอเคเลยค่ะนะคะอ่ารับไปเลยจ้ะหนึ่งแพ็คนะคะแล้วก็มีแก้วหนึ่งใบนะคะอ่า นะจ๊ะนี่เลยจ้ะพี่แจกให้นะคะอ่าขอบคุณมากนะคะตอนนี้ซื้อหนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทค่ะคุณแม่ค่ะฟรีแก้วหนึ่งใบรับได้เลยค่ะนมโฟร์โมสต์นมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งแพ็คนะคะอ่ารับได้เลยจ้ะนะคะคุณแม่อ่าได้จ้ะหนึ่งท่านเราจำกัดเพียงแค่สองเซตโปรโมชั่นเท่านั้นซื้อหนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทฟรีแก้วหนึ่งใบคุณพี่ค่ะรับด้วยไหมจ๊ะนมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณพี่ค่ะแก้วน่ารักมากนะคะอดใจไม่รับไม่ได้เลยนะคะนี่เลยค่ะแพ็คละหกสิบสามบาทค่ะคุณพี่ปกติแล้วต้องซื้อสองแพ็คแต่ในช่วงนี้หนูจัดรอบนาทีทองนะคะอ่าเหลืออีกเพียงแค่สองเซตโปรโมชั่นค่ะคุณแม่รับด้วยไหมหนึ่งท่านจำกัดเพียงแค่สองอ่าสองเซตโปรโมชั่นเท่านั้นค่ะนะคะสำหรับรอบนาทีทองรอบนาทีถูกนะคะอ่าหนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทฟรีแก้วหนึ่งใบรับได้เลยนะจ๊ะคุณแม่ค่ะรับด้วยไหมทางด้านนี้นะคะหนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทฟรีแก้วหนึ่งใบค่ะกับนมโฟร์โมสต์นมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และก็ต้องบอกว่าสำหรับนมโฟร์โมสต์ของเรานะคะเปี่ยมด้วยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนค่ะแคลเซียมและยังมีโอเมก้าสามหกเก้านะคะที่จำเป็นต่อในเรื่องของการพัฒนาการของน้องๆด้วยนะคะตอนนี้ซื้อหนึ่งแพ็คฟรีแก้วหนึ่งใบหนึ่งแพ็คจะมีหกกล่องด้วยกันอ่ะเลยเพียงแค่สามเซตโปรโมชั่นค่ะตอนนี้หนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทฟรีแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้หนึ่งใบนะคะตอนนี้ฟรีให้เลยค่ะนะคะคุณแม่ค่ะรับอีกหนึ่งแพ็คไหมอ่าหกสิบสามบาทค่ะคุณแม่ ช็อกโกแลตถ้าเป็นช็อกโกแลตคุณแม่รับรับเป็นสองสองเซตแบบนี้เนาะนะคะเดี๋ยวหนูจะเอาเป็นช็อกโกแลตสองแพ็คนะคะ อันนี้อยู่ที่สามสิบหกบาทค่ะคุณแม่ อ่ะ อ่ะได้ค่ะเป็นซื้อหนึ่งแพ็คค่ะคุณพี่แถมแก้วน่ารักแบบนี้หนึ่งใบอันนี้เป็นรสหวานกับรสจืดนะคะ
จืดได้หนึ่ง
อ่ะจืดได้หนึ่งใบค่ะพี่พี่เปลี่ยนเป็นจืดสองรสไหมจะได้แก้วสองใบในตอนนี้ โอเคนะคะอ่ารับกันได้เลยนะคะเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริงๆนะคะกับทางนมโฟร์โมสต์ของเราแคลเซียมโปรตีนโอเมก้าสามหกเก้าค่ะและก็ยังมีในส่วนของวิตามิน บี สอง บี ห้า และก็ บี สิบสอง ด้วยเอาหนึ่งแพ็คนะคะเอาเป็นตัวนี้หนึ่งแพ็คได้ค่ะนะคะตอนนี้หนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทฟรีแก้วหนึ่งใบจัดเป็นโปรโมชั่นรสจืดค่ะคุณคุณพี่อ่าโอเคค่ะนะคะอ่าตัวเล็กยกได้เลยนะคะเอาเป็นว่านะคะคุณคุณพี่รับไหมอ่าหนูยังเปิดให้อีกหนึ่งวิ <laughs> ซื้อหนึ่งแพ็คหกสิบสามบาทฟรีแก้วหนึ่งใบนี้เลยจ้ะ เป็นแก้วแบบนี้น่ารักมากนะคะช็อกโกแลตถ้าเป็นช็อกโกแลตถ้าเป็นไซส์นี้รับสอง สองแพ็คนะคะเดี๋ยวหนูจะแถมแก้วให้ นะคะตัวนี้เป็นรสนาทีทองค่ะพี่นะคะแต่ถ้าเป็นรสชาติอื่นนะขออนุญาตเป็นสองแพ็คนะคะฟรีแก้วหนึ่งแต่ถ้าเป็นรสจืดตอนนี้ซื้อหนึ่งแพ็คฟรีแก้วหนึ่งใบเลยนะคะในราคาหกสิบสามบาท เอาช็อกโกแลตแบบนี้นะคะสองแพ็คเนาะช็อกโกแลตสองจ้าเดี๋ยวให้ทีมงานอ่าเดี๋ยวให้ทีมงานหยิบมาให้นะคะ <laughs> นะคะอ่านะคะยังมีอีกไหมเอ่ยหนึ่งแพ็คแถมแก้วหนึ่งใบนะคะคุณพี่รับไหมหกสิบสามบาทเองจ้า หกหกกล่องค่ะพี่นมอ่ารสจืดนะคะนะเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้นะคะสนใจไว้รับกันได้คุณพี่แวะดูก่อนได้เลยเดี๋ยวคุณพี่มารับของแถมนะคะอ่ะรับของแถมไปก่อนเลยก็ได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะเอาเป็นรสจืดไปด้วยไหมนะคะตัวนี้มีโอเมก้าสามหกเก้าเช่นกันค่ะ และก็มีวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนเลย บี สิบสอง บี ห้า บี สอง เพราะว่าปกติแล้วต้องซื้อสองแพ็คนะคะ เด็กก็ทานได้เช่นกันค่ะนะคะน้องๆก็ทานได้เช่นกันเลย นะคะตอนนี้ซื้อหนึ่งแพ็คฟรีแก้วหนึ่งใบ นะคะตอนนี้แวะรับได้นะคุณลูกค้าที่กำลังเดินเข้ามาค่ะปกติแล้วต้อง